คริสเตียโน โรนัลโด้ กำลังเนื้อหอมและทางทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนที่จะ แลกตัวกับป็อกบา รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือช่อง The Mustard Seed Channel นะครับวันนี้ เป็นรายการ The Mustard Seed FC นะครับย่อมาจาก The Mustard Seed Football Club นะครับคนที่ติดตามและเป็นสาวกสำหรับ ฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะคอนเทนต์นี้ และคอนเทนต์นี้นะครับของช่องเรา จะออกโดยเฉพาะตอนช่วงเย็น เป็นเวลา 4 โมง ถึงหรือ 5 โมงนะครับ จับอยู่ในเวลาช่วงเย็นเนี่ยแหละนะเราก็จะมีการ ลงคลิป ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ และ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็จะเป็นรายการฟุตบอล แต่วันนี้นะครับมีข่าว ที่ เป็นข่าวหนาหูข่าวลือนะครับตอนนี้เรื่องกระแสของโดเนี่ยโด่งดังมากในโลกโซเชียลนะครับ มีทั้งเชลซีนะครับ ที่โด เนี่ยมีความเป็นเนื้อหอมนะครับเชลซีก็อยากจะคว้าโดไป ส่วนที่2นะครับ rumor หรือว่าข่าวลืออันที่2นะคือว่าโดไม่ย้ายไปไหนเลยนะครับ ไม่ย้ายไปทีมไหนเลยรอจะจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมที่คริสเตียโน โรนัลโดจะตัดสินใจให้เขาได้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่วันนี้นะครับข่าวที่3เป็นข่าวที่สำคัญคือเรื่องของ การแลกตัวนะครับระหว่างคริสเตียโน โรนัลโดกับป็อกบานะครับ และมีการแลกอย่างไรนะครับเราต้อง ให้โค้ชเตี้ยนะครับอัปเดตข่าววันนี้กัน
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะได้มาคุยเรื่องของคริสเตียโน
สวัสดีครับ
โรนัลโดนะครับ
ครับ
จาก ข่าวที่เราได้ไป สัมภาษณ์มาหรือว่าไปอัปเดตจากช่องต่างๆนะครับ คือตอนนี้ แผนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมแมนยูจะมีแผนที่กำลังที่จะแลกพอล ป็อกบากับคริสเตียโน โรนัลโด
ครับ
หรือว่าย้ายสลับขั้ว ตอนนี้นะครับทางยูเวนตุสออกมาแล้วครับประกาศแล้วว่า ตอนนี้เขาแบกรับภาระค่าเหนื่อยของโด
ปัญหาตรงนั้น
ไม่ไหวเพราะว่าค่าเหนื่อยของโดที่เราคุยกันมา EP ที่ 1 EP ที่ 2 หรือว่า EP ที่ 3 ค่าเหนื่อยของโดปีหนึ่งตัวประมาณ 1,200 กว่าล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าที่เยอะมากพอสมควร เพราะด้วยเศรษฐกิจพิษของโควิดที่เรารู้กันโดยทั่วโลก ที่ว่าแต่ละทีมต้อง หั่นค่าเหนื่อยของนักเตะออกเพื่อประคับประคองสโมสรนั้นๆแล้วตอนนี้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อือฮึ
ก็กำลังจะมีการพิจารณาขอแลกคริสเตียโน โรนัลโด้กับพอล ป็อกบา
อือฮึ
ประเด็นที่1ที่เราพูดกันประเด็นที่1ป็อกบาตอนนี้ กับสไตล์การเล่นของแมนยูที่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือฮึ
สังเกตนะครับคือป็อกบาตอนนี้ เขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลค่อนข้างช้าซึ่งไม่เหมาะสมกับในพรีเมียร์ลีก
อือฮึ
2 การจบ2ประเด็นที่2ที่แมนยูต้องเอาโรนัลโดมาเพราะว่า เป็นการจบสกอร์ของแมนยูตอนนี้คือค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงแม้จะมีเอดิสันคาวานี่มาคัส
อือฮึ
รัชฟอร์ด หรือกรีนวูด
อือฮึ
ก็ยังไม่สามารถที่จะลงตัวได้
อืม
อันที่3โรนัลโด ไม่มีความสุขกับ โค้ชคืออันเดรีย ปิโลเท่าไหร่กับสไตล์การเล่น
อือฮึ
และอันดับที่4ที่เราพูดกันคือเรื่องค่าตัวของคริสเตียโน โรนัลโด
อือฮึ
ที่เป็นค่าจ้างแต่ละสัปดาห์แต่ละรายปี ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรที่ ยูเวนตุสไม่สามารถที่จะจ่ายได้หรือแบกรับภาระตรงนี้ได้ครับ
อือฮึ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจาก สภาวะโควิดเองในทีมของ ยูเว่นะครับซึ่งเป็นทีมที่ไม่ได้เป็นสโมสรที่เป็นสโมสรหลักและสโมสรที่มีเงินมากนะครับใน ลีกของอิตาลีนะครับสิ่งที่ตามมาคือว่า ข่าวหรือข่าวลือพวกนี้มันไม่ค่อยแน่นอนนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะแตกเป็นสองฝ่ายเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วทำให้ข่าวเนี่ยมันออกมาแบบแต่ละสัปดาห์นะครับบางทีก็ว่ากระแสนู้นบางทีก็ว่ากระแสนี้นะครับเนื่องจากจูเว่ตอนนี้มีปัญหาจริงๆและคิดว่า อย่างไรครับและมีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม
มีครับเพราะว่าอย่าง รายละเอียดตอนนี้
อืม
จากที่มีหลายๆสำนักข่าวที่ผมพูดในข้างต้นนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้ แมนยูอาจจะต้องการคริสเตียโน โรนัลโดมาเป็นสไตรเกอร์ศูนย์หน้าจอมสังหาร
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าโรนัลโดก็ได้เห็นโชว์พิษสงหลายๆครั้งแล้วว่าเขา ลงไปในสนามปุ๊บเขาสามารถเป็นตัวแบกเป็นตัวความหวังได้
อือฮึ
ในการจบสกอร์
อือฮึ
เราก็สังเกตในหลายๆครั้งของทีมยูเวนตุส
อืม
ตอนที่โดติดโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
4 เกมยูเวนตุสไม่ชนะเลย
อือฮึ
พอมีคริสเตียโน โรนัลโดลงมาปุ๊บ ก็ทำให้ มีผลผลิตมีสกอร์เกมรุกที่สร้างสรรค์ได้
อือฮึ
แล้วก็มีประเด็นที่เราก็คุยกันว่าโรนัลโดไม่ปลื้มกับอังเดรีย ปิโล
อืม
ในระบบการทำทีม
อือฮึ
ของทีมยูเว่
อือฮึ
ผมคิดว่าณตอนนี้ พอป็อกบาก็ไม่ใช่ นักเตะที่สำคัญของแมนยูเท่าไหร่
อือฮึ
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่พอป็อกบายิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเวสต์แฮม 1-1 ก็เป็นการที่ว่า
อือฮึ
บูโน่แอสซิสต์แล้วก็พอป็อกบาก็ยิงจังหวะเดียวคือ
อืม
เหมือนกับว่าคล้ายๆกับฟรีคิกปั่นอ้อมข้ามกำแพงเข้าไปเลย
อืม
ผมคิดว่า ป็อกบาจากที่เราเห็นมาเนี่ย
อืม
ครึ่งแรก ไม่สามารถเป็นตัวที่คุมเกมอะไรให้กับแมนยูได้เลย
อือฮึ
ผมว่าป็อกบาเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะกลับไปอยู่ในลีกอิตาลีที่เล่นด้วยเทคนิคและค่อนข้างช้า
อือฮึ
ด้วย โด ก็อาจจะ กลับมาหาความท้าทายใหม่ๆในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในวัย 35-36 ปี
นะครับก็เป็นความเป็นไปได้นะครับที่โรนัลโดจะกลับมาและก็โรนัลโดน่าจะเป็น ตัวเต็งนะครับใน5ปีนี้นะว่าจะไปอยู่ทีมไหนนะครับแล้วก็ จะแก้สถานการณ์นี้อย่างไรนะครับเนื่องจากไปอยู่ทีมที่มันเล็กนะครับแล้วก็ไปทับเส้นกับโค้ชที่เป็นอังเดร ปิโลนะครับซึ่งมีการ manage หรือการจัดการนะครับระบบทีมแบบหนึ่งและคริสเตียโน่ โรนัลโด้ก็มีการจัดการระบบทีมอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับผม
มีอะไรเสริมไหมครับ ตรงนี้
ตอนนี้คือในระบบการเล่นที่เรามาคุยกันตั้งแต่ข้างต้นใช่ไหมครับว่าโดตอนนี้
ครับ
เขาบางคนคิดว่าโดสามารถกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ด้วยในวัย
5 ปี
35
อืม
ย่างเข้า36 ปี ในมุมมองของหลายๆคนคือตอนนี้คือ โรนัลโดผมคิดว่ากลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีก เป็นสไตรเกอร์ได้ครับเพราะว่าในทีมของสไตล์แบบพรีเมียร์ลีก
อืม
ไม่ต้องใช้ที่ตัวแบกที่ท่อนไม่ต้องใช้ตัวแบกที่เยอะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเล่นกันด้วยแบบเป็นระบบ
อืม
เพราะ โดมีอยู่ตรงนี้ในการเล่นเป็นระบบ
อืม
เพราะว่าการที่มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะหลายๆคนค่อนข้างที่คลาสบอลที่ใกล้ๆเคียงกัน
อืม
ในมุมมองของผม ผมคิดว่าข่าวที่ว่าจะแลกกับป็อกบาเนี่ยมันก็มีสื่อแต่ด้วยเขาก็ต้องมามีการชั่งน้ำหนักว่าตอนนี้ป็อกบาอายุยังน้อย
อืม
โรนัลโดเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นไม้ใกล้ฝั่งละ
อืม
คือหรือว่าเรือใกล้ท่าละ
อืม
เราก็ต้องมาชั่งและมุมมองดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ สามารถจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะในราคาที่สูงๆได้
อืม
ผมคิดว่าน่าจะ
เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่โดอาจจะกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง
อืม อืม
แต่เราก็ต้องอัปเดต สถานการณ์สัปดาห์ต่อสัปดาห์ว่าเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าตอนนี้สัญญาของโดใกล้จะหมดลง
อืม
ถ้าหมดลงปุ๊บเสร็จเขาจะเรียกว่าเป็นการย้ายแบบฟรีเอเย่น
อืม
คือย้ายแบบ ไม่มีค่าตัว
อืม
ผมคิดว่ายูเวนตุส ก็ ไม่น่าจะ ยอมให้โดออกไปฟรีเพราะว่าการลงทุนที่ซื้อโดมาจากเรอัลมาดริดก็ประมาณ100กว่าล้านปอนด์ละ
อืม อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ยูเวนตุสอาจจะต้องรีบขายโดหรือว่ามีการเจรจากับทีมอื่นไป
ครับ
หรือว่าทำการสลับตัวแลกตัวกันไปกับพอป็อกบา
ครับ
ซึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่าป็อกบา ตอนที่อยู่ยูเว่ก็เป็นเทพ
ครับ
นะครับผมว่าในมุมมองนี้คือเราก็ต้องมาดูการชั่งน้ำหนักหรือ
เป็นเทพเลย
ตามข่าวหรือที่พูดกันมาว่าโดอาจจะอยู่จนถึงจบสัญญาของยูเวนตุสก็เป็นไปได้
ครับ
เหมือนกันครับผม
ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวครั้งนี้ของคริสเตียโน โรนัลโด้และผมว่าผู้ชมทางบ้านต้องช็อกแน่นะครับ เมื่อโรนัลโดตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นคำถามสุดท้ายนี้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ที่คริสเตียโน โรนัลโดจะทำการแลกเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ กับพอล ป็อกบานะครับ ก็คือสลับทีมกันในการเล่นเป็นไปได้หรือไม่ โพสต์ลงมาใต้คลิปนะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็บอกได้เลย ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็บอกได้นะครับ พร้อมเหตุผลด้วยก็ดีนะครับ ผมรับฟังทุกเหตุผลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และก็สุดท้ายคือกดกระดิ่งนะครับ เราจะมีการอัปเดตคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลในช่วงตอนเย็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ